ำพริกมะขามของครัวไทยไทยหรือว่าไทยทูยูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมากินข้าวกับนี่เลย ผักอีกแล้วค่ะ ผักสดแล้วก็วันนี้กินกับอันนี้ด้วย กระเทียมนะคะ กระเทียมสดๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีหอมแดง มีลูกเนียง แล้วก็มีถั่วพูค่ะ แล้วก็มีไข่เป็ดต้มแบบยางมะตูมนะคะ นี่เลยมิ้นต้มเองนะคะ ใช้เวลา 7 นาทีนะคะ ในการต้ม แล้วก็วันนี้จะมากินนี่เลย น้ำพริกมะขามค่ะ นี่เลยน้ำพริกมะขามของครัวไทยๆหรือว่าไทยทูยูนะคะ นี่เลย ทุกคนกลิ่นหอมมากมีกุ้งด้วยกลิ่นหอมมะขามอะ่ะ เหมือนเขาใช้มะขามอ่อนนะคะ ทุกคน นี่เลย เลย พุนๆเลยทุกคน เผ็ดกลางๆ ไม่ได้เผ็ดมาก ชอบมีคนบอกว่าทำน้ำพริกแบบไม่เผ็ดมากให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนไม่กินเผ็ดนี่เลย ไม่เผ็ดมาก เผ็ดกำลังพอดีนะคะ อร่อยอร่อย นี่เลย แล้วก็วันนี้มีซุปชะอมใส่เห็ดภูฐานค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลย วันนี้เอาข้าวมานิดเดียวนะ เพราะว่ามีไข่ต้มทำยังไงดีทำยังไงดีนี่ นี่เลย สีสวยมาก กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่เลยใส่อย่างนี้ขยำเลย ข้าวแบบนิ่มๆเลยเพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆเลยใครชอบกินน้ำพริกแบบว่าแนวแบบออกเปรี้ยวๆ อร่อย เปรี้ยวกลมกล่อมกินกับผักสด ถามว่าเผ็ดมากไหมไม่เผ็ดมากนะกินกับกระเทียมเนี่ยไข่ต้มเนี่ยหอมแดงค่ะลูกเนียง กุ้งยังกรอบมาก บางคนถามว่าครัวไทยๆซื้อที่ไหนนะคะ ซื้อได้ที่เพจเลยค่ะทุกคน เพจพิมพ์ไปว่าครัวไทยๆหรือว่าพิมพ์ว่าเพจไทยทูยูนะคะ เพจใดเพจหนึ่งนะคะ สั่งได้ทั้งสองเพจเลยค่ะ มินไม่ได้ขายเองนะคะ ไม่ต้องทักหามินนะ นี่เลย น้ำพริกมะขามครัวไทยๆค่ะ รสชาติเผ็ดกลางๆนะคะ ออกรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมค่ะ ไม่ได้เปรี้ยวปรี๊ดนะคะ จะมีความเป็นแบบมะขามอ่อนค่ะ เขาใช้มะขามแล้วก็มีกุ้งแห้ง แล้วก็เหมือนใช้พริกสดหรือเปล่าพริกสดใช้พริกสดค่ะ มันก็จะมีความเผ็ดแบบ พอดีเผ็ดพอดี ไม่ใช่โคตรเผ็ดนะเผ็ดพอดี กินกับหอมแดง ซุปอร่อยมาก วิธีทำเหมือนซุปชะอมค่ะ เป๊ะเลยแต่ว่าใส่กะปินิดนึง คลิปนั้นมิ้นทำให้สำหรับคนที่ไม่กินกะปินะคะ แล้วก็อันนี้ใส่เห็ดภูฐานลงไปด้วย เห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ชื่นใจ น้ำพริกมะขามอร่อย ใครบอกว่า กระเพาะกินเผ็ดไม่ค่อยได้เนี่ย ได้เลย อร่อย หอมแดงที่แบบว่าหอมแบบว่าที่ยังไม่แห้งมากค่ะ ยังมีความสดอยู่ กินแล้วปากเหม็นมาก ใครชอบกินยางมะตูมบ้างอะ ไข่ต้มยางมะตูมต้องกินกับพริกน้ำปลาหวาน ข้าว ดูเดี๋ยวด้วยความที่อยากให้ทุกคนเห็นซุปไง มันก็เอาซุปมาวางขวาง กระเทียมนี่อร่อยอ่ะ เผ็ดมาก กระเทียมนะ น้ำตาจะไหล ลูกเนียงก็อร่อย กินกับลูกเนียงก็อร่อยค่ะทุกคน ถั่วพูนี่ต้อง กินให้หมดค่ะ แช่ตู้เย็นไปแล้วดำ ไม่กินค่ะ ชอบกินไข่ขาว กระเทียมกับน้ำพริกมะขามอร่อยมากเลยอะ น้ำพริกก็อร่อย รสชาตินะคะ เปรี้ยวกลมกล่อมติดหวานนิดๆค่ะ ติดหวานนิดๆ <coughs> ใครที่ชอบแบบว่าใครที่แบบว่าเป็นคนภาคกลางกินน้ำพริกอะคือรสชาติแบบคนภาคกลางเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาซุปมาอีก ซุปเหลือติดก้นหม้อเอามากินให้หมด ชอบเห็ดภูฐานมาก เอามาต้มเป็นซุปแซ่บ กินแบบไม่เปิดพัดลมอ่ะโอ้โหเหงื่อแตกเลยมิ้นอะ อร่อย ข้าวแบบหมดทุกเม็ดเลยอะ ไข่หมดแค่ฟองเดียวทุกคน กินกับน้ำพริกแล้วก็จิ้มกินกับกระเทียมสดอร่อยมากจริงๆ นี่นะคะ ใครอยากกินก็ไปสั่งได้ที่เพจครัวไทยไทย หรือว่าเพจไทยทูยูนะคะ ก็คือเป็นชื่อคนละชื่อกันนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ของไทย เป็นแบรนด์ของครัวไทยไทยค่ะทุกคน ใครอยากกินก็ไปจัดกันค่ะ ของเขามีของใต้เยอะ มีแบบพวกสตุงสตอดองอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ สตอดองมินก็สั่งมาแต่ว่ายังไม่ได้กินนะคะ มีสตอดอง มีน้ำพริกคั่วปลาดุกอะไรนี่แหละ มีหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่าง เดี๋ยวจะมากินให้ดูนะคะ อร่อย พรุ่งนี้กินเมนูอะไรดีทุกคน ปัญหาโลกแตกมากเลยกับการคิดเมนูเนี่ย เป็นอะไรที่แบบปวดหัวมากจริงๆ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ